คุณผู้ชมครับผมพาไปพบกับวัยรุ่นฟันน้ำนมซะหน่อยหนึ่งนะ
ค่ะ
น้องคนนี้ชื่อว่าซีซีนะครับไปกับคุณน้าไปเที่ยวรำวงย้อนยุคคุณเคยไปไหม
อืม ไม่เคยนะ
มันก็บรรยากาศมันก็สนุกดีนะ
ก็เหมือนแบบโบราณแต่งตัวย้อนยุคกันเพลงย้อนยุคอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ก็ลงก็รำอะไรกันก็ว่ากันไป
เออ ก็ต้องเป็นคนมีอายุระดับหนึ่งมาที่ชอบที่จะ
ผมไม่เคยไป <laughs> เปลี่ยนเลยนะ
<laughs> พี่ก็กำลังจะพูดแล้วเลยว่าไปมาแล้วเป็นยังไงยังไงอะ
ไม่แต่ชอบไปยืนดู
อ๋อเหรอ
ดูเขาทำเขาเต้นเขารำกันมันสนุกดี
อ่า
น้องนี่ยังเด็กไปกับน้าแต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมอินไวเหลือเกิน
ค่ะ อ่า
นะลองชมกันหน่อยฮะ มันใช่เหรอข้อมูลบอกว่ารำวงย้อนยุคไม่เห็นมีรำเลยฮะ
นั่นน่ะสิ
มันเป็นบรรยากาศภายในงานหรือเปล่าใช่ไหมแล้วเขาก็เปิดเพลงกันแล้วก็เต้นกันอะไรอย่างงี้ไหม
แล้วทำไมหนูน้อยคนนี้อินขนาดนี้แล้วร้องตามได้ด้วยนะ
ชอบเพลงนี้แหละ
คุณแม่คงเปิดให้ฟังบ่อยๆ
คงจะแนวนั้นนะ
อืม
น้องซีซีเนี่ยนะฮะปรากฏว่าคนเข้าไปชมกัน 1.8 ล้านวิว
อืม
สุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดจริงๆ
สุดยอดจริงๆคนไปแซวนะบอกว่าโอ้โห มันทั้งคนร้อง แล้วก็ไมค์ก็มันตามไปด้วย
เออน้องก็ถืออะไรนะเป็นไมค์ค่ะ
<laughs> ลองดูอันไหนภาพเต็มมาสิ
ลูกไอ้ลูกอมเหรอหรืออะไรอ่า
เนี่ยคือระหว่างที่ร้องอ่ะก็อมไปด้วยไงมันก็เยิ้มตามไปด้วยไง
อ่า <laughs> จริงเยิ้มจริง
<laughs> คนก็เข้าไปแซวกันใหญ่เลยว่าน่ารักดีทานหมดกี่โมงลูกเอ้ยอย่างนี้
อืม น่ารักด้วยเนอะหน้าตาน่ารักมากเลย อ่า
อันนี้ไม่น่าจะใช่รำวงย้อนยุคแล้วผมว่าเป็นเหมือนเป็น
งานคอนเสิร์ตงานอะไรปะ
สมัยก่อนเขาจะเรียกว่า อะไรนะแดนเซอร์ลอยฟ้าอะไรพวกนั้นอ่ะ10-20 บาท โค้งสาวรำวง
คือเดี๋ยวก่อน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 
นี่ทีมงานเราก็แก่ไม่ใช่ย่อยนะ
อะไรเนี่ย
ข้อมูลเพิ่มมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะ
เออเออ10 20
ทีมตากล้องเนี่ยนะ
เออเออ
10-20แล้วนะอะไรอ่ะ <laughs> แซวกันเองเนี่ย
เออเออเอออ่ะดีดีเอามาดูเรื่องนี้ คือมหาวิทยาลัยมีกิจกรรมรับน้องเปิดคอนเสิร์ตให้นักศึกษาทำกิจกรรมร่วมกันแต่
ครับ
เต้นยังไงให้คนทั้งมหาวิทยาลัยหันมามอง
เฮ้ยเหรอ
โจทย์ยากเหมือนกันนะ
โอ้ต้องเต้นดีสิ
ถ้ามีโจทย์ว่าเต้นยังไงให้ทุกคนหันมามอง
ต้องเต้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
เนาะต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะไปดูค่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่ไง
โอ้ยเจ็บเข่า
มองปะล่ะ
โอ้ย มองมองมอง
มอง ว่าน้องเป็นอะไรมากไหมลูก
โอ้นั่นน่ะสิโอ้ย
น้องต้องการความช่วยเหลือไหมลูก
แล้วลุกขึ้นมาเต้นต่อไหมอ่ะ
น่าจะเต้นต่อนะ
โอ้ยเหรอ
มันต้องอย่างนั้นนะ
นาทีนั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเจ็บแทนจริงๆลูกเอ้ย
คนดูโอ้ย
เนี่ยจังหวะนี้เข่า
นี่
โอ้โหทั้งข้อเท้าทั้งเข่าอ่ะ
สงสารเลยคนดูเกือบครึ่งล้านคลิป้นี้
โอ โอ้
บางทีแบบกะจังหวะไม่ถูกแหละ
เพราะว่าเขากำจะไปจับไอ้ตรงโครงเหล็กใช่ไหม
ใช่ จะไปจับแล้วก็เต้นแบบเด้งๆอ่ะ
อ๋ออันนี้มีรู้ได้ด้วยนะ
จับ <laughs> จับแล้วเต้นเด้งอ่ะ
แหมจะไปต่อด้วยท่าอะไรรู้หมดนะเอ๊ะมิวไม่ธรรมดานะ
มันท่าฮิตใครๆเขาก็ต้องเต้น
เนี่ยคุณนะตั้งแต่คุณมาทำรายการนี้ภาพลักษณ์คุณเปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยนไปมากเลยอ่ะพี่กอบไม่ <laughs> จริง
ไม่เกี่ยวกับพี่นะ
ตั้งแต่ทำรายการกับพี่กอบเนี่ยแหละ
<laughs> ทำไมคุณต้องระบุคนน่ะ
จริงๆมิวว่าดูเป็นคนเรียบร้อยเป็นการเป็นงานเป็นวิชาการเล่าข่าวเครียดซีเรียสการเมือง
เหรอ เหรอ
ใช่
ทำไม ใช่เหรอ
คุณผู้ชมทักมาเลยอะว่าเป็นมิวเชิญยิ้มไปแล้วว่าตอนเนี้ย จริงมิวเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในเนี่ยรายการเราในเพจ Facebook 9 MCOT อ่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
คนเราต้องมีหลายมุม
เขาเลยบอกให้ทำคณะตลกร่วมกับพี่ก๊อฟเบญจพล
โอ้โหเหนื่อยเลยนะเล่นกันสองคน <laughs> เอาไปหนึ่งข่าว
ค่ะ
สั้นๆแล้วกันคุณผู้ชมฮะเคยไปดูหนังตอนดึกๆไหมที่ตามห้างมิวเคยไปไหม
เคยไปค่ะ
เวลาเราลงมาบางทีก็ไม่อยากรอลิฟต์เนาะ ก็เดินบันไดเลื่อนลงมาเรื่อยๆมันพอจะมีทางออกอยู่
ใช่ ค่ะ
เดินไปเดินมามันไปเจอสิ่งเนี้ย ขนลุกเลยนะ
หรอ
โอ้
ดูหนังผีแล้วออกมาเจอผีอย่างเงี้ยหรอ
ลองดูไหมล่ะลองดูคลิปไหมล่ะเอาเชิญฮะ ว้าย ขนลุกไหม
อะไรนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
ในห้าง
มายังไง
ตอนดึก
งงไหมอ่ะแล้วพี่การพอเห็นเราปุ๊บวิ่งเข้ามาหามิว
นกกระจอกเทศบางทีเขาดุนะพี่ก๊อฟเขาวิ่งไล่นะ
ก็ใช่อะสิ
เขาไล่คนนะ
เอ้ยมายังไงอ่ะน่าจะหลุดมาจากกรงอะเนาะเป็นไปได้ไหมตรงนั้นอาจจะมีลานแสดงอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ถูก มีงานแบบสัตว์เลี้ยงงานแบบอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วตอนห้างปิดก็แบบขังกรงไว้แต่มันหลุด คนดูไป 2.3 ล้านวิวฮะ คนที่แซวนี่สุดยอดนะผมชอบจินตนาการเขา
ค่ะ
เฮ้ยพี่ ได้ feel เหมือนดู Jurassic Park เลย
จริงๆ
เหรอตอนทีเล็กวิ่งไล่เหรอ ก็ได้อยู่อะ
ไม่มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะไปเจอในห้างไงพี่ก๊อฟ
ใครจะคิด ใครจะคิดฮะเดินเดินอยู่มาเจออย่างเงี้ยนกกระจอกเทศอ่ะแล้วมาวิ่งไล่ซะด้วยดิ แปลกแปลกแปลก
อ่ะแปลกอ่ะเวลาหมดแล้วเหรอ
เอาเหรอ
ยังสนุกอยู่เลยอะทำไงดีอะ
หมดกันงั้นก็ต้องไปให้คุยขโมงบ่าย 3 โมง
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวทีมงานวิ่งไปเลยนะบอกว่าเนี่ยอันนี้พี่ก๊อฟฝากมาให้
เจอพี่สุวิทย์พี่สุวิทย์บอกเลยทำไมต้องโยนให้พี่ตลอด
แล้วหน้าแหมเราอยู่ช่อง 9ด้วยกัน นะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ